زلنا ما زلنا نخشى، ما زلنا نحمد، ما زلنا نسينا أن عباد.
อ่าอีกคำถามครับถ้าพี่น้องถามมาว่าขอดุอา ที่อ่านแล้วฝนไม่ตกมีไหมอาจารย์ดุอาที่ฝนไม่ตก
มีนะดุอาของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาแล้วฝนไม่ตกเนี่ยมันมันจะเป็นคาถาต้องขอแล้วอัลลอฮ์จะให้ตกหรือไม่ตกนี่วัลลอฮ์ตะอาลาอาลัม
อืม ครับอาจารย์ นั่นนะ ครับ
แต่อย่าไปนึกว่าถ้าอ่านต้นนี้แล้วฝนจะหยุดเลยอย่างนั้นอันนั้นมันจะเป็นคาถา
เป็นคาถา เอ อ นี่คือดุอาคือขอดุอาแปลว่าขออืม
อ่าดุอาขอส่วนพระองค์ประสงค์จะให้ตกหรือไม่ตกตกมากตกน้อยวัลลอฮ์ตะอาลาอาลัม
ครับ
จะสำลิดหรือไม่สำลิด
อืม
ต้นนั้นก็คือต้นที่รอซูลเคยกำลังคุตบะห์อยู่แล้วมีคนบอกโอ้รอซูลฝนตกจนกระทั่งเรือกสวนไรนาเนี่ยฮะละกะติลอัมวานทรัพย์สินเสียหายหมดแล้วจากอัตอัตสุบุลถนนหนทางที่จะเดินทางสัญจรไปมาตอนนี้น้ำท่วมไปหมดแล้วใช้ไม่ได้แล้ว รอซูลก็ขอดุอากันอัลเลาะห์ให้อายุมซิกอ่านนะให้พระองค์ทรงระงับฝนอย่าให้ตกอีกต่อไปเลยรอซูลก็ยกมืออ่านต้นเนี้ย อัลลอฮุมะฮาวาลัยนาวะลาอะลัยนาอัลลอฮุมะอะลัลอากามิวัซซิรอบวะบุตูนิลเอาดิยะฮ์วะมะนาบิติชชะญัร นะครับโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดให้ฝนเนี่ย ฮาวาลัยนะไปตกอาณาบริเวณรอบๆอื่นๆพวกเราวะลาอะลัยนะอย่าขออย่าให้ตกที่ตรงบริเวณที่เรายังอยู่เราจะจัดงานผมจะจัดงานเนี่ยฝนกำลัง เนี่ยพี่น้องช่วยขอดุอาด้วย
กลางเปรี้ยงเลยนะ อืม
<coughs> นะครับอย่าให้ตกตรงตรงที่พวกเราเราอยู่กันนู่นไปตกตามป่าตามเขาซุ่มพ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 ุ่มไม้แอ่งน้ำตรงไหนที่เขามีความจำเป็นต้นไม้มันจะได้งอกได้งาม
อืม ครับ
พระองค์ทรงเมตตาขอพระองค์ทรงนำความเมตตาของพระองค์ไปสู่สถานที่อื่นเนี่ยเราขอแบบนี้
ล่าสุดนี่ล่าสุดนี่ก็ฝนตกนะ
ครับ
ผมไปสาวว่า
ตกเยอะด้วย
จอดรถลำบากเลยนะไปก็เจอแป๊บเดียวเจออาจารย์รถแป๊บเดียวเองอืม
ตกตกเยอะมากๆตกตกเกือบจะทั้งคืนเลยเมื่อครั้งที่ผ่านมาจนกระทั่งเราต้องย้ายเวทีจัดบรรยาย
อืมครับ อืม
ในในโรงอเนกประสงค์
زلنا ما زلنا نخشى، ما زلنا نخشى، ما زلنا نحمد، ما زلنا نسينا أن عباد.